พ้อเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ฝนตกบางหันอันมือมือสองมือ เพิ่นก็เลยออกกันแล้วเนาะ พี่น้องตะเปาะตะแปะอยู่ กองไว้ซะก่อน ฝนตกบางหันสองมือ เพิ่นก็ออกพี่น้องจ๋า ข้อขาดจ้อย งาม เห็ดอันนี้ก้อยแซ่บๆพี่น้อง งามหมด งาม อืมเหยียบโอ้ย ติดกับใบตองเหลือง ต้นเหลืองคือใบตองนี่ ฝนตกมันเพิ่นละออก น้อยๆกำลังพอดี ยังน้ำไหลจอกจอก ว่าเพิ่นสิเศร้าออกแล้วเพิ่นยังบ่เศร้าออก <laughs> ฝนตก แดดแดดแดดว่าหันแดดแล้วมันก็มาตก งามคัก งาม กำลังพอดี เบิ่งใบไม้มันเพิ่นเหลืองจังซี่เนาะ ใบไม้เหลืองเอิ่มซึม เห็นบ่พี่น้อง <laughs> กำลังสิเหยียบ เห็นไหม ออก กำลังสิเหยียบเพิ่น ได้หลายเติบได้พี่น้อง ตัดขาก็ได้จ้ะบัดนี้ ตัดขาพี่น้อง ตัดขาเพิ่น ดอกงามๆ <laughs> เป็นเห็ดผึ้งพี่น้องเห็ดผึ้งขาลาย ตัดขาเห็ดไปพร้อมฟังเสียงน้ำไหลจอกจอกพี่น้องจ้า นี่แหละพี่น้องคนมากินเห็ด <laughs> เวลาว่างก็เข้าป่า ตัดขาเพิ่นมาที่ เวลาว่างก็เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องคน ว่านเพิ่นสิบ่ออกเด้ว่าหั่นน่ะ เพราะว่าอั่น ฝนเศร้าตกแล้วเนาะ เพิ่นมาแดดแดดแดดสองสามมื้อแล้ว บ่สองสามมื้อเป็นอาทิตย์พุ่นแล้ววะแล้วเพิ่นก็มาตกอีกวันนี้ ตกมันคือ มันก็สิอบเอาฮ้อนตัวเนาะ ก็มา เห็ดออกอีก <laughs> นี่แต่ดอกงามดอกใหญ่ๆนี่ซุ่มดอกใหญ่ เป็นไรเติบพี่น้อง ได้แกงให้เติบอยู่ไปหารอบเบิ่งอีกนึงค่ะได้เติมกันพี่น้องจ้า ได้หลายเติบ ดอกน้อยๆ กำลังพอดี เห็ดผึ้ง ไปให้เบิ่งก่อนพี่น้องจ้าอู้ยแต่อ่อนซ่อนบ่บานนี่ก็มาเจอดงเห็ด อืม มีตั้งหลายพี่น้องจ้า ตั้งหลายจ้ะ เห็ดแม่กับลูก <laughs> เลี้ยงกันอยู่ แต่ตาฮัก อืมตาฮัก อืม ตะเปาะอยู่ ตาฮักแท้ <laughs> ได้หมู่ไปแล้วสองดอก อืมมาเลาะเบิ่งว่ามันสิบ่ออกออกคือกันแล้วเนาะได้เก็บอยู่ นี่คือเห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มด อืม ดอกเดียวก็เจ็บ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง อืมเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง อ๋อ เห็ดผึ้งหวาน อืม พี่น้องจ้า อืม แหกมานละมือนี้ ได้สองดอกพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ปาด เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง อือ อือ <laughs> แกงดอกนึงได้ถ้วยเลยเลยนี่เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่ขนาดเลย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง งามงาม ดอกที่สอง เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่ อืม เพิ่นเป็นเห็ดผึ้งขมพี่น้องเขาเจ้าว่ากินบ่ได้ข้อยศึกษาเบิ่งแล้วจ้ะกินได้อยู่ข้อยเอาไปแกงตั้งหลายเที่ยแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมคือเห็ดนิ้วค่าบ้านเฮานี่แหละพี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ เห็ดพ่อเห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดผึ้งขม เอาไปแกงกินสามเที่ยสี่เที่ยแล้วเด้พี่น้องนี่นะ ขมอำลำก็จังบักเห็ดอัน ยูคาบ้านเฮาหั่นล่ะผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่ากินบ่ได้เนาะ <laughs> แต่ว่าข้อยกินตลอดเลยบ่เห็นเป็นหยังพี่น้องแซ่บขมอำลำคือเห็ดอันยูคาบ้านเฮานี่พี่น้องจ้ะเห็ดผึ้งอันนี้นะ อืม เก็บเห็ดผึ้งขมพี่น้อง มาเอาแต่อยู่นี่ล่ะทุกปีสุปี ขมมักกินขมพี่น้องจ้ะ มักกินขม ผู้ลางคนก็จะก็ว่ากินบ่ได้ <laughs> เว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะ แต่ข่อยกินนะพี่น้องข่อยกินทุกปีนี่ อืมข่อยกินทุกปีทุกปีเห็ดอันนี้นะ ข่อยมักกินขมแหม